12 มิถุนายน 2565 ลงทะเบียน 16 มิถุนายนนี้ มีสิทธิ์ได้รับทุกคน อนุมัติแล้วโครงการไหนได้รับเงินสดโอนเข้าบัญชีหรือไม่ บัตรคนจนได้รับด้วยหรือเปล่า ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคย โครงการใหม่ล่าสุด พร้อมแจกแล้ว ทั่วไทยใครสนใจ ลงทะเบียนได้วันที่ 16 มิถุนายนนี้ ส่วนรายละเอียดโครงการจะเป็นอย่างไร ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สำหรับโครงการนี้แจกทุกคนเท่ากัน 16 มิถุนายนนี้ ลงทะเบียนได้เลย โดยนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้เปิดเผยหลังร่วมพิธีเปิดงานมหกรรม 360 องศา ปลดล็อกกัญชา ประชาชนได้อะไร ด้วยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้วยกรมวิชาการเกษตรจะแจกต้นกัญชาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนใจ ครัวเรือนละ 2 ต้นตามเป้าหมาย 1 ล้านต้นของรัฐบาล ทั้งนี้หลังจากมีการปลดล็อกกัญชาเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยให้กัญชงและกัญชาและกระท่อมไม่เป็นพืชในบัญชียาเสพติดอีกต่อไป สำหรับใครที่สนใจสามารถลงทะเบียนแจ้งความจำนงได้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนเป็นต้นไป ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรทั่วประเทศ ซึ่งมีอยู่ 53 จังหวัด ในกรณีที่จังหวัดไหนนะคะไม่มีศูนย์วิจัยให้ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนั้นๆ หรือจะลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์สำหรับพันธุ์กัญชาที่กระทรวงเกษตรเตรียมแจกให้ครัวเรือนละ 2 ต้น ทั้งหมดจะเป็นสายพันธุ์ไทย ซึ่งพันธุ์ที่แจกหลักๆก็คือพันธุ์อิสระ 01 พัฒนาพันธุ์โดยกรมแพทย์กรมวิชาการเกษตร และมูลนิธิวนเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นพันธุ์รับรองเมื่อ 29 มกราคม 2564 และในขณะนี้นะคะก็มีผู้ขอขึ้นทะเบียนพันธุ์กัญชาอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นในอนาคตจะเห็นสายพันธุ์ดีๆออกมาอย่างมากเลยค่ะ และก็ขอฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะ เนื่องจากขณะนี้เมล็ดพันธุ์ผิดกฎหมายลักลอบจำหน่ายมีเยอะมาก ขอให้ประชาชนตรวจสอบก่อนซื้อ โดยพิจารณาจากใบอนุญาตของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งต้องติดแสดงไว้ให้ประชาชนเห็นชัดเจน ถ้าพ่อค้าแม่ค้าไม่แสดงให้เห็น อาจเป็นการนำเข้าที่ไม่ถูกต้อง หรืออาจเป็นพันธุ์ที่ยังไม่ได้รับรองจากกรมวิชาการเกษตร ซึ่งถ้าซื้อไปนะคะ ต้นอาจจะไม่งอกหรือเปอร์เซ็นต์การงอกต่ำ ไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ทั้งนี้นะคะ ผู้ลงทะเบียนจะได้รับต้นกัญชาหลังลงทะเบียนแล้วประมาณ 30 วัน สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ สามารถลงทะเบียนที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จตั้งแต่ 16 มิถุนายนนี้ หรือผ่านระบบออนไลน์ นอกจากนี้ยังได้ตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ พืชกัญชา กัญชง และกระท่อม ที่ตึกกสิกรรมกรมวิชาการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีสายด่วนด้วยนะคะ 1174 เป็นศูนย์รวมความรู้ตอบข้อสงสัยให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ